น
สวัสดีค่ะ
ตำลึงโอเคมีมีกี่ใบ
วันนี้พามาชม การทำ อ่า สมุนไพรพอกเข่านะคะ
มีสี่อย่าง สี่อย่างเนาะ ก็คือเอาประมาณ สูตรหนึ่ง เอาประมาณอย่างละสิบใบหรือว่ายุบยุบกับมือหนึ่งก็ได้เนาะแต่ละอย่างนะคะมารวมกันเนาะก็คือเราจะเอาไปปั่น ปั่นก่อนปั่นกับน้ำเปล่านะคะ ก็ประมาณสิบใบหรือว่ายุบยุบมือหนึ่งก็ได้กำมือหนึ่งก็ได้
กำลังถ่าย
กะเอาเนาะ
กำลังถ่าย <chuckles>
เอาเป็นวิธีกะเท่าๆกันโอเค
เอาไปปั่น ให้มันเท่าๆกันค่ะ อย่างละหรือว่าถ้าเราทำคนเดียวก็อย่างละสิบใบก็ได้
ได้ ได้ <clears throat> อืม
ให้มันปั่นได้อะใส่พอมันปั่นได้ มันก็แหลกใช่ค่ะ
ช่วย ช่วยกันถ่าย <chuckles> <laughs> <clears throat> น่าอร่อยเนาะ สีเขียว ๆ <chuckles> <coughs> อืม ทำสมุนไพรพอกเข่านะคะ
อะไรนะ อ๋อไม่มีไม่มีใบเต้า เรามีแต่ใส่ หรือว่าไม่ เอาเครื่องให้ละเอียด
เอาละเอียดเลยใช่ไหม?
อันนี้อันนี้น่ะน้ำมันจะเยอะไปเราใส่ใบมันจะไม่เข้มข้น
อืม
ใช้ใบมันน้อยไป เรามากี่คนคะวันนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าสิบ ห้าสิบคน กำลังปั่นนะคะ ปั่นใบยานาง ยานางแดงเนาะ ใบยานางธรรมดาใช้ได้ไหม
แล้วเราก็จะมาเทใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ
แป้งข้าวเจ้า
ค่อยๆดู
แป้งข้าวเจ้า
ต่อก่อน
เหมือนทำอาหารเลยเนาะ <laughs>
ทำขนม
ทำขนม โอ้ ใช้แป้งข้าวเจ้านี่เอง
เราจะแบบกับกับเอาน้ำเอ้ยเทเท
ค่อยๆนวด กะเอา
ใช่มันจะเป็นแบบ
ไม่ไม่ไม่เหลวเกินไป ไม่อันนั้นเกินไป อันนี้ที่เอามาปั่นเนาะ ยาแดงกับไอไอยานางกับอะไรคะนี่
ตำลึง
ตำลึง ตำลึงอะไรคะ ตำลึง
ฟ้าทะลายโจร
ใบฟ้าทะลาย
ตำลึง
อ๋อ
ใบยะ
แล้วก็รางจืด
ใบตำลึงธรรมดา
แล้วก็รางจืด
แล้วก็รางจืด อันนี้ป่ะ อันนี้ใช่ไหมรางจืด
ฟ้าลางจืดเหรอคะ ลางจืด
อันนั้นฟ้าทลายโจร
โอ้อันนี้ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจร อ๋อ อันนี้ตำลึง
ตำลึง
อืม อันนี้ยานาง
ใบ
ใบยานาง
ยะนาง
อ่ะ แล้วฟ้าทลายโจรมีไหม
ฟ้าทะลายโจรไม่มี
ไม่มีเนาะ ไม่ได้ใส่เนาะ <laughs>
ใช่มีแต่ลาง
เข้ามาดูใกล้ๆก็ได้นะคะ
เรียบร้อย
<laughs>
ใช่นวดเหมือนเรานวดแป้งนี่แหละให้มันเข้ากัน
นวดเหมือนเราทำขนมนะ
นวดพอดีซ้ำมันเฮ็ดอัน
อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่า
แป้ง อ่ะเดี๋ยวแบ่งเป็นสาม เออเป็นสามกลุ่มแล้วก็ออกมาทำ
อันนี้สาธิตเฉย ๆ ยังจะให้มาทำอยู่เนาะ อ๋อ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย
ผสมแล้ว
เหมือนเราทำแป้งแป้งทำขนมค่ะ ใช่ค่ะเอามาผสมกับแป้งเนาะ ต่อไปจะแบ่งกลุ่มสามกลุ่มนะคะ ใช่ให้ตัวแทนออกมาทำอ๋อนับสามหรือว่ามาทำด้วยกัน
หรือว่ามาทำด้วยกันมาดูด้วยกัน
มันจะเยอะเอาสองฝั่งเลย
หรือว่าเอาสองฝั่งเยอะไปไหม
สองฝั่งก็ได้
ฝั่งก็ได
ส่งตัวแทนออกมาทำสักสองสามคนก็ได้ค่ะแม่
้
มาดูก็ได้ใครอยากมาดูก็มาดูเอาเอาฝั่งนี้ก่อนนะเอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้นั่งก่อน
ฝั่งนี้ออกมาเลย
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วใช่ฝั่งนี้ใครอยากมาดูอยากมาทำมาเลยเดี๋ยวหมอแพนสอนสอนทีละฝั่ง
อันนี้ก็คือเอาเอาไว้พอกเลยเหรอคะ
อืม
เอาใส่ถุงมือ
ใส่ถุง
อันนี้ก็เอาไว้พอกเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ก็เอาพอกได้เลย
ใช่ค่ะเอาไว้พอกเลยเดี๋ยวจะให้พอกกันก็เดี๋ยวค่อยใส่ถุงจับ
ปวดตรงนี้
ได้
ก็ได้
<laughs>
เริ่มปวดแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มปวดแล้ว
เริ่มปวดแล้วค่ะ
เอาเลยไหมคะพอกเลยไหมคะ
<laughs>
ตรงนี้มันใช่
อันนี้ฝั่งนี้รอก่อน
เออ เอาให้พี่
รอก่อนฝั่งนี้รอก่อนเขาให้ฝั่งนี้มาเรียนก่อน
ให้พี่สองก้อน
เพราะออนปวดตรงไหนเหรอคะ
ปวดเข่า
ปวดเข่าแต่ทำไมถึงปวดตรงนี้
อืม ยกมั้งเนาะยก
ใช้ใช้งานบางครั้งเขียนเล่นคอมเล่นโทรศัพท์
เออ ใช่ แสดงว่าตามข้อตามอะไรนี่ก็พอกได้หมดเลย
ได้ได้ค่ะจริงๆก็พอกได้ข้อมือข้ออะไรเยอะไปไหม
พอกประมาณกี่นาที?
สิบห้านาทีค่ะหรือว่าบางครั้งจนกว่าแบบว่าจากที่มันเย็นๆเรารู้สึกว่ามันไม่เย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือมันแห้งเราก็พอแล้วแต่คนจะไม่เหมือนกัน
มันเย็นเย็น
ใช่มันจะเย็นๆมันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าได้แหง
อา เรียบร้อย
พี่พี่จุ๋มพอกเข่าไหม
พลิกไว้กี่นาที
พอกพอก
ถ้าพอกเข่าพี่พี่จุ๋มต้องเอาต้องเอาเก้าอี้ไปลองอีกทีหนึ่งเหมือนนั่งแล้วก็เอาขาไว้บนเก้าอี้
อืม อ๋อค่ะ ยกขึ้นบน
ใช่แล้วหนูไปพอกให้
ให้มันให้มันตรงเนาะ
เย็นเย็น
ใช่ค่ะอันนั้นเก้าอี้นั่นก็ได้ค่ะ
เย็นค่ะ
เออ
มันน่าจะช่วยได้
เย็นใช่ไหม?